เดี๋ยวนะฮะกับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะฮะ เฮ้ย เด็กน้อยนะฮะ มาแอบนอนอยู่ตรงนี้นะฮะ ขนุนนอนเลย เอ้ย โอ้ย มาให้กำลังใจนะ ไอ้หยัง <laughs> ไอ้หยังไง โอ้ย เป็นลูกนะ มีคนเอาใจนะฮะ ฮะ ดูเป็นเมื่อยนะ เป็นเมื่อย เป็นเมื่อย 3 โมงนะฮะ โอ้ย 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 เอ้า วันนี้ก็จะทำบ่อลุยต่อนะครับ ว่าจะทำให้เสร็จนะฮะ แล้วก็ข้างๆ นะครับ เดี๋ยวเด็กๆ เล่นนะฮะ เล่นพังหมดนะฮะ พังหมดเลย ใครจะทำพัง ฮะ อนุนบ่ โอ้ย อนุนจะทำพังว่าพี่โนฮะ ฮะ พี่โนบอกจะทำพัง ทำหน่อย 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 น้องชายผู้ใดน้อนี่ฮะ น้องใครนี่ หนุน อย่าไปขุดตรงนั้น หนุน พอ เบือง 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 เดี๋ยวอ้ายอยากเข้าบ้านเด้อ ดื้อเด้อ เอ๊ะ แล้วตรงนี้ฮะ พี่นนท์จัดการแล้ว จัดการได้เร็ว ทำหน่อยนี่ วันนี้ก็จะต่อตรงนี้นะฮะ มาข้างหลังนะครับ เพราะว่าทางมันแคบ ขนุนมาแอบนั่งนอนตรงนี้นะฮะ ป๊าด พากันมาอยู่ตรงนี้เองบ่ ฮะ เอา อย่าทำมันพังเด้อ ลุงเฟสมาหายเด้อ ได้ว่า ฮึบ พี่โน หยุดเลย หยุด ตีเลยนี่ตีเลย อย่าดื้อไอ้ปล่อยนะ นั่ง เออ เฮ้ย พี่โนไม่ดื้อนะฮะ เดี๋ยวให้เอาพาเข้าบ้านเนี่ยถ้าดื้อนะ จะลิงข้างนอกเราจะลิงข้างใน ฮะ อย่าสร้างปัญหาให้อ้ายอย่าปวน ถ้าสร้างปัญหาเนี่ยอ้ายเอาเข้าบ้านเนี่ย เข้าบ่ นั่งอยู่แบบนี้อยู่ซื่อๆแบบนี้เด้อ เห็นบ่ไอ้เว้านะ ไอ้บ่ไล่ดอก โอ้ย ดูในจมูกอันนี้มันจะดินกับดิน ไม่ไม่ไม่ ไม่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  สงสัย มีเด็กเข้ามาแล้วนะครับ โน่นเข้ามาแล้วนะฮะ แสดงว่าคุณแม่เข้ามานะฮะ เดี๋ยวน้องเปา มาด้วยหรือเปล่านะครับ ถ้าน้องเปามาก็ให้พี่โนเลี้ยงนะฮะ พี่โนรักเด็กนะครับ แต่จันเจ้านะครับพี่โนทำร้ายตลอด ตั้งแต่เช้านะฮะ ไปเถียงลุงศรีนะครับ เพิ่นชอบไปเที่ยวที่ยางลุงศรีนะฮะ เพิ่นดีอกดีใจนะครับ เพิ่นได้ออกไปเว้นนะฮะ ไปเที่ยงลุงศรีแล้วก็นั่งไปเล่นกับน้องเปานะฮะ รักเด็กนะครับ เด็กน้อยๆ เป็นรักน้องเพิ่นนะครับ อยากออกบ่เนี่ยบ่เนี่ย หืม นอนอ้ายนอน เออ นอนได้มันจึงเย็น ทำเสร็จก่อนเราไม่ต้องห่วงอะไรนะฮะ น้อยเหนื่อยนะครับ ช่วงนี้ก็ห้ามรบกวนเขานะฮะ เพราะว่าจะดื้อนะครับ ผมก็จะไม่ได้ทำงานนะครับ นอนเลยไอ้นะ ถ้าพี่โนดื้อนะ ไอ้เอาพาเข้าบ้านเด้อ ดูนะฮะ นับทองนะครับ เพิ่นกลับมาไม่เห็นแม่เพิ่นนะครับ ร้องใหญ่เลยนะฮะ หาบ่เจอ หาแม่เพิ่นบ่เจอนะครับ วันนี้ก็ลุยนะครับ ลุยคนเดียว ก็จะถ่ายคลิปให้ทุกท่านได้ชมกันนะ อัปเดตไปทีละขั้นตอนนะครับ วันนี้ก็ดูแลน้องด้วยนะ ทำสระไปด้วยนะครับ นับทอง เบิง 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 เจ้าสัวก็อยู่นู่นนะครับ ไอ้สวดนะฮะ ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ วันนี้ก็บรรยากาศนะฮะ ดีดีนะครับ ตั้งแต่เช้านะฮะ ดูนะฮะ เป็นเหนื่อยในการวิ่งนะฮะ ทุกท่านครับ ใครเข้ามาก็อย่าลืมนะฮะ เข้ามากดไลค์นะครับ คนละหนึ่งไลค์นะครับ ช่องบ่าวซ่อน ชาแนลนะฮะ ผมก็จะไปเตรียมตัวนะฮะ ผสมปูนทำบ่อก่อนนะครับ เจอกันใหม่นะฮะ ที่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ